Camry 2.0G ปี 2021 รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์ 100%นะคะ ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเกิน 50%แล้ว ใครหารถไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ รุ่นนี้ออปชั่นให้มาแบบครบๆ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะ แถมจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานออปชั่นแน่น ๆ เลยนะคะ ได้รถสวยๆหรูๆไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจค่ะรถใช้งานอยู่ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้ารับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆหรูๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน เป็นตัว Camry 2.0G ปี 2021 นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามือเดียวออปชั่นล้นๆใครสนใจค่ะรถใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาร่วงจากป้ายแดงมาเกิน 50%แล้วนะคะ บอกเลยว่าได้ไปตอนนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจมองหารถใช้งานอยู่ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส ต่างจังหวัดนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้ด้วยรับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สวยหรูออปชั่นครบระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้แล้วนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะป้ายทะเบียนในป้ายนี้เลยนะคะ 2ขอไข่ดชดา 2865 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามีมาให้ 2 จุดนะ รุ่นนี้นะคะเป็นโฉม All New ได้เป็นช่วงล่าง TNGA เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ขับนุ่มนั่งสบายเกาะถนนแน่นใช้งานได้ยาวๆแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ลูกค้าเอาขออภัยคันนี้ ยางขอบ 16 นิ้วถูกแล้วนะคะ ได้เป็นยางปี 2025 เลยนะ ยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้ค มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ราคาค่าตัว 729,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 12,400 นะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มีระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ หรือว่าระบบ BSM ตรงกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะ ล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกัน ภายในของรถสวยๆนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้สวยหรู ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยออปชั่นแน่น ๆ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะตรงแผงประตูนะคะ ลูกค้านี่มี Memory Set ในส่วนของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้กระจกปรับออโต้4บาน ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ ระบบการลื่นไถลก็มีมาให้ครบเลย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะอยู่ที่ 125,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แท็กนัดใหม่โตโยต้ารอบถัดไปนี่135,000 โลเท่ากับว่าคันนี้เพิ่งเข้าเช็คระยะมาหมาดๆเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้าเช็คระยะมาด้วยนะ ใครได้ไปโคตรคุ้มนะคะ ลูกค้าใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอน เพราะว่ารถโตโยต้าเนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะออปชันให้มาแบบครบเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์ออโต้นะคะ อุณหภูมิแอร์ปรับแยกด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยนะคะ wireless charge ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กล้องถอยมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ออปชันแน่นมากนะคันนี้ ระบบเตือนกันชนก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ wireless charge มีมาให้พร้อมเลยนะ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ดีไซน์มาให้สวยหรูนะคะ ตกแต่งลายไม้มาให้เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วย ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ กระจกมองหลังนะคะ ปรับแสงออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าภายในสวยๆ ไม่มีรอยช้ำรอยสึกหรอของการใช้งานเลย ตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดมาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะเบาะหนังก็ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะ โครงสร้างของรถเดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีแน่นอนนะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังของรถคันนี้กว้างนั่งสบาย แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังอีก 2 รูนะ กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้า ส่วนประตูด้านข้างสองฝั่งนะคะ ลูกค้าปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะออปชั่นแน่น ๆ ดีไซน์มาให้สวยหรูนะคะ ระดับผู้บริหารใช้งานแต่ว่าราคาร่วงจากป้ายแดงไปแล้วเกิน 50%ยังไงก็คุ้มนะคะ รุ่นนี้เปิดตัวป้ายแดง1.4 ล้านกับ1.5 ล้านนะ แต่ตอนนี้อยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 729,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 12,400 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย เครดิตดีใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ มาดูโครงสร้างของรถกันต่อนะคะสำหรับด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ LED โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดเลยทีเดียวนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วไฟเบรกตรงที่3นี้เห็นชัดเจน ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างรถเดิมทั้งคันนะไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวส่วนตัวคานด้านในนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตนะคะ มีเห็นชัดเจนเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ซีลเดิมโรงงานสีขาวไข่ไก่ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจน บอดี้เดิมทั้งคันได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ กับตัว Camry 2.0G ปี 2021 นะคะ ได้เป็นสีดำเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีบอดี้เดิมๆทั้งคันสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงนะรถปี 2021 ตรงปีนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยไขรอยเพียบเยื่อนบอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย ออปชั่นก็ให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันมาด่วนๆได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ของ Toyota บอกเลยว่าอึดถึกทนใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน part อะไหล่นะคะ มีเห็นชัดเจนบอดี้เดิมๆทั้งคัน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน คานด้านในตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าคานด้านล่างเดิมๆเลย ซีลเดิมโรงงานนะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ ไฟหน้าก็เดิมนะคะ โลโก้มีเห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะ บอดี้เดิมทั้งคันได้ไปรับรองว่าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าหัว น็อตนะคะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนมีโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ แล้วก็หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยขยับเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะคะ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะลูกค้าเรื่อง body เนี่ยการันตีให้เลยนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอนนะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถสวยเกรด A แน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว Camry 2.0G ปี 2021 นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์100%นะคะ ออปชั่นแน่น ๆ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นช่วงล่าง TNGA ด้วยนะคะ ราคาร่วงจากป้ายแดงมาเกิน 50%นะ ลูกค้าเหลือเพียง 729,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 12,400 นะคะ ใครสนใจก็รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ รับรองว่าได้ไปใช้งานได้ยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ